สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่บ่ออาณาจักรอ๊อดอ๊อดสองนะครับวันนี้แมตช์ปัก ห้าร้อยโลนะครับวันนี้ เพิ่งมานะครับเพิ่งตื่นเลยฮะวันนี้โอ้โห ฝนตก ไม่รู้ว่าปลาจะกัดเป็นไงนะฮะ เช้าก็ โอ เอส พี นะฮะ โอ เอส พี ก่อนนะเหยื่อผิวน้ำก่อนนะฮะตอนเช้า แล้วก็ หลังจาก โอ เอส พี เสร็จก็ Open ปลั๊กได้เลยนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้น ก็หลังเที่ยงก็ Open เหยื่อครับใช้ได้ใช้เหยื่ออะไรก็ได้นะฮะ คนค่อนข้างก็เยอะนะฮะวันนี้จองจองคันกันมานะฮะ แล้วเดี๋ยว เป็นยังไงเดี๋ยวไป ดูตอนตกกันเลยครับ แมตช์ปลั๊กเริ่มแล้วนะครับผม
เอาแล้วสองกับสามไปไหน
เริ่มแล้วครับ
นี่ครึ่งวันเลยได้ไหม ไหนหมดวะ
คน ยังไม่มีอะไรขึ้นฮะ
กัดกูหน่อย
กัดกูสักที
แค่ติดลิง
แอกกอได้ป่ะพี่ โอ้ยเบี้ยวเบี้ยว
ใต้น้ำมาเดือดแน่ โอ้ยลุงซื้อปลั๊กไอ้ซื้อปั๊มมาตัวละพันกว่าเคาะไอ้สองที
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เนี่ยแหละเจมมันบลา
เปลี่ยนแล้วนะครับจาก โอ เอ พี นะฮะ
ด้วยนะ
ไม่มีปฏิกิริยานะฮะ
กิฟมันแข็ง
วันนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นลงปลั๊กเล็กแล้วนะฮะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกิฟมันแข็ง เล็บฉีกแล้วลุง
ปลั๊กอะไรก็ได้ใช่ไหมพี่โอเพนเลยใช่ไหม
ให้มีลิ้นน่ะ
มี
ปลั๊กอะไรก็ได้ให้มีลิ้นน่ะ
มีลิ้นเหรอ โอ้โหปั่นผมอีกแล้ว
ไม่ใช่บ่อบางนานะครับ โอ้ยไอ้อะไรนะ อะไรไม่ได้อะไอ้อะไรวะ
ว่าปลั๊กมันมีลิ้นพวกยูลงยูลาพี่ พี่เอิญใช้ได้นะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงมันถอดเล็บหลุด กิฟมันแข็ง แม่งเล็บเล็บเป็นรอย
ขึ้นแล้วนะ
ตัดแล้วใช่ไหม อย่าเดิม โอนมีเชือกนะ
เฮ้ยโดนกระแทก
กระเด็นกระดอนกระเด้งกระเด้า ตัวที่ห้าแล้วนะ มันไม่ได้ตัว ทิ้งไว้ผมตก
หยอกกูยี่ดิทีเดียวเอง โดนแล้วไอ้นี่สายสายนี่ไง
เสร็จผมดิ ไม่มันมีสายอยู่ตรงนั้นจริงก็มันก่อนแล้ว
เดี๋ยวต้องเจอเคลียร์แบบเมื่อวาน
จริงด้วยนี่ยิกเลยอ่ะ
นั่นน่ะผมมัดไว้
ที่เดียวกันวะเนี่ย
ฮะ
ที่เดียวกันวะเนี่ย
ที่เดียวกัน
โอ้โหนี่กิ๊ก
วางงานไว้ด้วยนะ
โอ้ตาย
มีวางงานด้วยอ่ะ ของเหยื่อแล้วอ่ะ
เลยคนอื่นตกไม่ได้ครับ
เฮ้ยมันจะล่วงน้ำนะวุฒ
เฮ้ย
เดี๋ยวคันอาจจะล่วง
อย่าเลย เอาไอ้นี่ดีกว่าตัดแล้วผูกดีกว่า
เอตี้นะผมเด็ดมัดไว้นั่นน่ะ
ตัดแล้วผูกไว้ดีกว่า แหม
เดี๋ยวมีตัวที่สามเนี่ย
อืม
เล่นท่ายากอยู่
แล้วแม่งเหมือนโดนปลาเลยนะเพราะว่าสายมันมันเหมือนมันมีสายออกมา
มันมันเหมือนวิ่งวิ่งหน่อยหน่อยอะ
เออจังหวะเหมือนปลาวิ่งเลย
มาแล้วฝั่งนู้นไปไหนกันหมดแล้ว เฮียมันก็เจอเฮียตะกัดแบบนี้
ขาเฉย
อืม
เอ้า
อะไรวะ ที่จะดึงสายมันตึงกำลังจะตัดเลยเนี่ย
ตกปลาแพงแล้ววันนี้
ไม่
อยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ
เกี่ยวอยู่นั่นแหละเดี๋ยวตัน
นี่
เอาจนได้
เออมันออกว่ะ
ลากไปลากไป
เลย ได้เดี๋ยวลงตักให้ พวกแกตกไปนะ นี่ลงบริการ
น่ารักจังเลยว่ะลุง ต้องเจอต้องเจอเขี่ยเขี่ย
ลุงหันตูดมา มีบริการไหมฮะ
ปลดล็อกแล้วใช่ไหมบัง
คนละทีคนละจุ่ม เราได้หมดอะช่วงนี้ร้อน สองเก้าเลย
มามาแป๊บนึงรอแป๊บนึง เดี๋ยวลงตักให้
เดี๋ยวก็ปล่อยไม่ต้องตักแล้วครับ
เริ่มออกอาละวาดแล้ว
นี่ไง โดนแล้ว
มันเริ่มออกอาละ
ไอ้เหี้ย ปล่อยไปนะตัวที่สองไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มาเร็วมาเร็วคนละทีสองทีเร็ว
เร็วเร็ว เอาใครบอกใครไม่โดน
ใส่ขำต่อ
จับแอคไม่ได้
เฮ้ย
ลุงปลาโตแล้ว
กัดสีออกดำๆนะ
ตัดกับสีน้ำเอาเนี่ย
บังเอาเลยครับไม่มีแล้วมั้ง
เปลี่ยนใจแล้วลังเลยอ่ะ
เห็นขึ้นเอาขึ้นเอา พอยังไม่โดนปลาแล้วว้าวุ่นไงไม่รู้นะบังนะ
โอ้ยมันจะล็อกๆ มันจะมีวันวินาศ
พอโดนแล้วก็ปล่อย
แล้วยิ่งโดนแล้วปล่อยนะหัวร้อนเข้าไปอีก
เออสองตัวผมเนี่ย นี่ไอ เอา
หนูอยู่ไหนหนู
ซ้ายครับซ้ายตัว
สายไป
ช้อนยังไงปลาอยู่ใต้กระชัง
สายตัวครับสายตัวครับ
เจมแก้ลอกยัง
ฮะ
แก้ยังลอกที่บางบอก
ยังเลยบัง อุ้ยสายตัวนะครับปลาสายตัวนะครับ
กระดกกระดกแล้วสวนเลย
สวนเลย ไปขวาแล้วนะครับ
ลุงลุงช้อนเขาหน่อยลุง
ลุงกดปลาอยู่
ลุงสอนไงมันกัดไงอะ
ใจเย็นหนูใจเย็นตะหวิง
เอาลุงเร็วดิ
เดี๋ยวดิโอ้
โห
ปลาเบ็ดอยู่
เจมกลับมาเจมกลับมา
ตัวใหม่แน่นอนทางนู้นเยอะ
ค่อยๆค่อยๆเสียวเดี๋ยวมันจะมีตัวที่สามแล้วมันจะแฮตทริก
เรียบร้อย ถ้าหลุดตัวที่สามนะ เลิกเลยอ่ะ มา พี่อาม พี่อามปลาเห็นยัง พี่เห็นยังเนี่ย
พงมันตกยากตรงไหนวะหลังเดินนะ หลังเดินนะ
เข้าข้างแก้มนะตัวนี้ รู้เรื่องหลุดหลุดยากนะ
เก้า
เก้าแล้วเหรอ
มีขายสองร้อยเลย
เหยื่อพวก
แต่ชั้นเดียว
เดียวมึงคิดดูเหยื่อยังร้อยแปดสิบ
ไม่ก็ถักมาจ้างเขาถักเหมือนกัน จ้างป้าถักเหมือนกัน
ผมใช้มาตั้งแต่ บ้านนู้น ใช่ครับ ใช้หมดเลยตอนนี้ยังใช้อยู่ยังไม่ได้เปลี่ยน ทีมเตอร์ ผมเนี่ย นี่ซื้อตลาดด้วยร้อยเดียว ไปเดินตลาด ของผมไง ต้องวางกองกองอยู่ไหม เจอตัวนี้เลยเอามาด้วย แพ้ไปเฮด ร้อยเดียวยกกองมาเลยเหลืออะไรบ้างเต็มไปหมด
อืม อืม อืม
มากัดใกล้ๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันกัดไปทีนึงแล้ว กัดใกล้ๆอ่ะ
ต้องงั้นนี่พี่ขาดไปเถอะเหยื่อตัวนี้ เออไม่ได้ไม่ได้ ตัวนี้ก็ไม่ช้อนสักที
อืมเมื่อกี้เมื่อกี้ชนสวิงไปแล้วอ่ะโอ้โห
ทำไมเขาได้ขึ้นมาแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ย
นี่ครับ กัดตามกัดใกล้ๆนะฮะตัวนี้
บางวันนี้กับข้าวทำไหมไม่ทำเนาะ
ด้วยอุ้ย
พี่พูดเลยวะ
อุ้ยพี่โทษโทษปลาหล่นปลาหล่นปลาหล่นโทษทีพี่
โอ้กดถ่ายด้วยอ่ะ
ปลาหล่นปลาหล่นปลาหล่นโทษทีครับโทษทีโทษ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 พี่โทษ
ว่ากินข้าวเสร็จแล้วมาดิ
โทษทีพี่
ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น อ้าวแล้วสวิงเราไปอยู่ไหนวะเนี่ย
โธ่เฮ้ย
อะไร
เออช้อนให้น้องมันด้วย
ถามหาสวิงเนี่ยนะแค่ถามหาสวิงเฉยๆด้วยนะ โอ้โหกัดกูเถอะ กัดกูแล้วก็เอากูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยทั้งวัน ชีวิต นี่ไง
ใกล้เลย ใกล้เลยฮะ
อืม
ที่เกาะอยู่ตรงนั้น
หยุดหยุดหยุดอะ หยุดไม่เอาเลยพี่เออ
ไหนวะเจมส์
นี่นี่พี่ ขอบคุณครับ ไม่เอาใกล้ๆเลยกอหยุดแต่พี่อาร์ม หยุดแม่งใส่เลยอะ เออ
ขาดดีครับ
โทษครับขาดเยอะเหรอบัง
หกสี่เจ็ด ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยกู
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่เลยผมได้สามตัว
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยกู
โอ้
เอ็มไปเลย
ก็หยุดพี่ ขวาตัวนะครับขวาตัวนะครับปลาขวาตัวนะ ขวาใกล้ตัวนะครับ ยางขวาตัวนะพี่ช้อนให้ผมหน่อยได้ไหม
สวิงสวิงสวิง โยนมาโยนมา
เฮ้ย
เจแม่งมารัวๆเลยเว้ย
สีน้ำเงิน เงินเขียว ครับ สองตัวมาแล้วครับ หลุดพอดี
ใช่เวลามานั่งต่อก๊อก
โอ้ยปลายางหลุดเลยนะ
ขาดเหรอบ้าง ลมตีเข้ามาขัด
กายว่าไงกาย
เฮ้ยบางรีบหายไปจากวงจรนะเว้ย สูบดังเตือกนึงอ่ะ ได้เลย ไหนอ่ะ
อันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับผมเราเจอกันหลาย
เจมส์ครับ
ชื่ออะไร
เจมส์ครับ
ชื่ออะไรนะครับผมเราเจอกันหลาย
เจมส์ครับผม
ออกมาออกมาออกมา
ผมมัดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณครับจ้า ผู้ช่วยชีวิตผม พี่อาร์มปลาพงกันไงอ่ะ
ไงเจ๊
พี่ครับพี่อาร์มครับ ช่วยน้องหน่อยได้ไหมครับ
ห้าบาท
เฮ้ยอย่าทำร้ายกัน ลง YouTube นะ
อะไรนะเมื่อกี้ใช้แล้วบอกว่าอะไรนะตกปลาอยู่ยะ
เอ้ยน้องน้องใจดีน้องเดินมาบิดให้แล้วนะ อย่าหลุดนะเฮ้ย นี่ไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ห้ามโกรธมันไม่หลุดตอนที่กูกระทุ้งเจมส์
โอ้ยเฮ้ยไม้เดียวเลย นี่นะพี่อาร์มนะดูไว้นะ ไม่ตักนะโอ้ดูดิ
ตักอยู่ กำลังจะตักอยู่
โคตรแหลมเลยอ่ะสีสีเนี่ยเงาแวบเลยอ่ะ สีดำอ่ะทำไมเกล็ดเยอะจังอ่ะ
วิ่งจาก
โอ้ยรุ่นเก่าไม่เยอะไม่เกล็ดไม่เยอะเลย
โอ้เก่าเนี่ยมันเป็นที่คนทำ
อันนี้คือบางใส่ทำเองใช่ไหม
ต้องทำเองก็ใส่เยอะ
รอ
ใจอยากให้มันเก็บเยอะตั้งนานแล้วแต่มันไม่คุ้ม
รอ วันนี้ขึ้นปิ๊กเลยเดี๋ยวดูว่าโอ้อะไรวะเนี่ยขึ้นปิ๊ก
ส่วนตัว
โอ้ยเย้ย
นี่แบบเจอนี่มันเลย
ฮะ อืม ไม่อยู่เฉยเลย
น้ำมันตักไม่
แหกปึ้งออกไปเลยอ่ะ
ตอนนี้ตกปลาไม่มีความสุขเลย ไอ้เหี้ยทำแล้วก็หลุดเล็กเบรกแล้ว หลุด ที่ขาย ข้างหลังก็บึ้มโอยพีนี่นะ ตรงนี้ก็กัดโอยพี ไอ้ที่เขาคอยเนี่ย เพราะว่าปลาดี
เนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย แทบปึ้งอะไรไม่รู้บัง
เหรอ
เนี่ยกระแทกเจมอยู่สองทีเนี่ย
อืม ของที่เออปึ้ง เหมือนปักเมื่อเช้าเลยแม่งเป็นอย่างเงี้ย ปึ้ง
เจมกี่ตัว
น่าจะหกมั้ง
เฮ้ยแซงเกมเว้ย
บังเท่าไหร่ โอ้โห ยอด
เพิ่งมาได้สองตัวเมื่อกี้
ตรงเนี้ยเหรอ
เออได้ได้ท้ายบ่อ
อุ้ยเนี่ยโอ้โหอะไรวะ แทกจริงนะเนี่ยหรือโดนตัวไม่รู้ผมอะทริปนี้ก็จบแล้วครับผมที่บ่ออาณาจักรอ๊อดอ๊อดสองนะครับ แมท ปักห้าร้อยโล วันนี้ได้ทั้งหมดหกตัวนะครับ เละ ถามว่ากัดดีไหมกัดดีนะเมื่อเช้ากัด โดนกระแทกปึ้งแล้วก็หลุด แล้วก็ได้เล่นแล้วก็หลุดได้เล่นแล้วก็หลุด เยอะมากนะประมาณเจ็ดแปดทีได้นะ ถ้าวันนี้ไม่ไม่หลุดเยอะนะไม่ปล่อยเยอะนี่ก็ รอดครับ มีโอกาสรอดสูงเลย วันนี้ก็ได้ไปหกตัว เรียบร้อยครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ แมตช์นี้นะฮะแล้วไปเจอกันในทีแมตช์หน้า ว่าจะไปที่ไหนฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในทีทริปหน้าสวัสดีครับ